สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องอัคคีพิฆาตสวรรค์
คารวะราชาอรหัง ไม่เพียงแต่เหล่าจอมยุทธของตระกูลอีเท่านั้น แต่ยังมียอดฝีมือนับไม่ถ้วนที่พากันเดินออกมาจากกระโจมเพื่อไปคารวะราชาอรหัง แม้แต่เสียเฟยและกลุ่มของเขาเองก็ด้วย ราชาอรหังผ่านขอบเขตกึ่งเทพได้เมื่ออายุ สามสิบเก้า ปี เขาถือเป็นอัจฉริยะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเขาเข้าถึงรูปแบบเต๋าอันยิ่งใหญ่ที่ไม่มีผู้ใดเคยเห็นมาก่อนในประวัติศาสตร์ ความแข็งแกร่งของเขาต่ำกว่าเหล่าเก้าจักรพรรดิแต่เขาจะต้องไปถึงจุดสูงสุดในไม่ช้าอย่างแน่นอน เจียงอี้เองก็เดินออกไปเช่นกัน หากเขายังคงซ่อนตัวอยู่ในเวลานี้ ผู้คนคงพากันสงสัย ทหารทั้งสิบที่อยู่ข้างๆเขาก็แสดงความเคารพด้วย แต่เจียงอี้ไม่ได้ทำเช่นนั้น มีผู้คนมากมายที่ไม่ได้แสดงความเคารพ ดังนั้นเขาจึงไม่เป็นจุดเด่นมากนัก นี่คือเกียรติที่ถูกเรียกว่ายอดฝีมือระดับสูงสุดของศาสตร์แห่งเต๋าหรือ เจียงอี้มองไปรอบๆและเห็นว่ามีผู้คนอย่างน้อยหลายร้อยคนที่คุกเข่าที่เหลือทั้งหมดก็โค้งคำนับเล็กน้อย ซึ่งมันเป็นภาพที่น่าเกรงขามและยิ่งใหญ่มาก ทำให้ดวงตาของเจียงอี้เป็นประกายขึ้นโดยไม่รู้ตัว ราชาอรหังนั้นดูสงบนิ่งมากเขาโบกมือและพูดขึ้นว่า ลุกขึ้นเถอะ ทุกคนต่างพากันลุกขึ้นด้วยความเคารพและรอให้ราชาอรหังพูดอยู่เงียบๆราชาอรหังมองไปรอบๆและทุกคนรู้สึกราวกับว่าพวกเขามองเข้าไปในดวงตาของเขา เขายิ้มอย่างอ่อนโยนและพูดว่า ซากปรักหักพังแห่งนี้เป็นสถานที่ที่ดี เมื่อข้ายังเยาว์วัยข้าได้เข้าไปที่นั่นสามครั้งและได้ของมามากมาย ซากปรักหักพังนี้มีมนต์บางอย่างและทำให้ผู้คนลืมสิ่งที่เกิดขึ้นภายในนั้น แต่รูปแบบเต๋าที่พวกเจ้าเข้าใจจะถูกจารึกไว้ในความทรงจำของพวกเจ้า ซากปรักหักพังกำลังจะเปิดขึ้นแล้ว ข้ามีสิ่งที่อยากจะบอกพวกเจ้าทุกคน คืออย่าได้โลภไปอันที่จริงแล้ว สิ่งที่เจ้าจะเข้าใจภายในนั้นมันมีค่ามากกว่าสมบัติล้ำค่ามากนัก ราชาอรหังหยุดและโบกมือไปยังกระโจมด้านล่าง จากนั้นอีฉานก็บินขึ้นไปช้าๆและยืนข้างๆราชาอรหังที่กำลังมองนางอย่างเอ็นดูพร้อมกับพูดว่า ข้ามีบุตรสาวผู้หนึ่งที่มีความคาดหวังที่สูงเสียดฟ้าและดูถูกชายทุกคนบนโลกนี้ นางเคยกล่าวไว้ว่าหากไม่มีชายที่นางยอมรับว่าแข็งแกร่งกว่านาง นางจะขอใช้ชีวิตลำพังดีกว่าในวันนี้ นายน้อยจำนวนมากมายจากตระกูลต่างๆในทวีปจักรพรรดิบูรพาและชายหนุ่มที่มีพรสวรรค์ต่างอยู่ที่นี่ ข้ามีเรื่องอยากถามพวกเจ้าหน่อย พวกเจ้าเต็มใจที่จะถูกสตรีดูถูกไหม พวกเจ้าเป็นชายที่ไม่มีผู้ใดเทียบเทียมที่ฉานเอ๋อน้อยของข้ารอมา ยี่สิบสาม ปีหรือไม่ หากใช่เช่นนั้นก็จงออกมาจากซากปรักหักพังเป็นเป็นซะทันทีที่ราชาออนหังพูดจบเหล่าขอบเขตเทียนจุนมากมายของตระกูลอีก็ยิงแก่นแท้พลังไปที่หุบเขาพร้อมกัน หุบเขานั้นไม่ได้ถล่มแต่หินบนผากลับส่องประกาย จากนั้น เมื่อไฟป่าถูกจุดขึ้นภูเขาทางตอนเหนือก็ค่อยๆสว่างขึ้นเรื่อยๆและแผ่ขยายออกไปไกลจนท้ายที่สุดท้องฟ้าก็สว่างไสวจนหมดทุกคนต่างมองไม่เห็นเพราะแสงจ้านั้น และใจของทุกคนก็สั่นสะท้านไปด้วยความประหลาดใจราวกับประตูไปสู่อีกโลกถูกเปิดออกบานประตูถูกเปิดออกอย่างแท้จริงแสงบนภูเขาค่อยๆจางลงแต่หุบเขายังสว่างอยู่และหุบเขาลึกก็ได้ปรากฏในสายตาของทุกคน ตรงจุดที่ไกลที่สุดของหุบเขานั้นกลายเป็นอุโมงค์ที่ขยายไปถึงส่วนลึกที่สุดของภูเขา ผู้อาวุโสตระกูลอีตะโกนขึ้นว่า ทุกคนฟังทางนี้จอมยุทธที่มีอายุมากกว่าสามสิบปีจะเข้าไปไม่ได้ ไม่เช่นนั้นเจ้าจะถูกอาคมภายในนั้นสังหารทันที อย่าพยายามทะเลาะกันภายในนั้นและเป็นมิตรต่อกัน พวกเจ้าสามารถอยู่ในนั้นได้หนึ่งเดือนในแต่ละครั้ง และจะถูกย้ายออกมาหลังจากผ่านไปหนึ่งเดือน หากพวกเจ้าพบเจออันตรายใดๆและไม่กล้าเดินหน้าต่อไป พวกเจ้าสามารถมองหาที่ซ่อนและรอให้ถึงเส้นตายหนึ่งเดือนได้ ตระกูลอีไม่มีสิทธิ์ขโมยสมบัติใดๆที่พวกเจ้าได้มาจากในนั้น แต่แน่นอนว่าพวกเจ้าสามารถขายมันให้แก่ตระกูลอีได้เช่นกันและเราจะเสนอราคาที่พึงพอใจและจะพาพวกเจ้ากลับไปที่เมืองด้วย บรรดาผู้ที่ประสงค์จะเข้าไปในนั้นสามารถเข้าไปได้แล้วในตอนนี้ หลังจากผู้อาวุโสพูดจบ เสียเฟยและกลุ่มของเขาก็บินตรงไปและหายไปในหุบเขาอย่างรวดเร็ว และดวงตาของเจียงอี้ก็สว่างไสวขึ้น เป็นเพราะว่าทั้งหวูนี่และจีทิงยี่นั้นไปพร้อมกับผู้ติดตามเพียงร้อยคนที่เป็นรุ่นเยาว์ทั้งหมด ส่วนยอดฝีมือที่เป็นผู้อาวุโสนั้นไม่ได้เข้าไปกับพวกเขาด้วย สวรรค์ประทาน เจียงอี้หายใจเข้าลึกๆและเก็บอาการสั่นเทาของตัวเองไว้ เขาไม่ได้รีบร้อนเข้าไปข้างในนั้นอย่างประมาท ข้างในนั้นอันตรายมากและการเข้าไปก่อนก็ไม่ได้ต่างอะไรเลย กล้วยไม้เขี้ยวเพลิงจะอยู่ที่ไหนได้นะ เจียงอี้ลืมตาขึ้นมาทันใดนั้นเขาก็ตบขาตัวเองและพึมพำอย่างสงสัย ไม่สิในเมื่อทุกคนสูญเสียความทรงจำหลังจากออกมาจากซากปรักหักพัง แล้วทำไมอาหลูถึงรู้ว่ากล้วยไม้เขี้ยวเพลิงอยู่ในนั้นกัน หรือเขาจะมีทักษะศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงพลังหรือเปล่านะหลังจากครุ่นคิดอยู่พักหนึ่งเจียงอี้ก็คิดไม่ออกเขาจะต้องถามอาหลูอีกครั้งเมื่อเขากลับไปยังทะเลลึกไร้สิ้นสุด ผู้คนมากมายนับแสนรีบตรงไปยังซากปรักหักพังในเวลาเพียงสองนาที ส่วนใหญ่นั้นจะเป็นชายหนุ่มแน่นอนว่ามีสตรีเข้าไปที่นั่นด้วย หลิงเชยหยาที่เป็นน้องสาวของหลิงชีเจี้ยนเองก็เข้าไปนานแล้ว และหยินรั่วปิงก็เข้าไปเช่นกัน เจียงอี้เคารพพวกเขามากในเรื่องนี้ เพราะทายาทเก้าตระกูลจักรพรรดินั้นไม่กลัวความตาย สิ่งที่ทำให้เขาฉงนใจคืออีฉานยังอยู่ข้างราชาอรหังและมองกลุ่มคนเข้าไปยังซากปรักหักพัง ดูเหมือนว่านางจะไม่เข้าไปในนั้น สองนาทีต่อมาชายอีกหลายหมื่นคนก็พุ่งเข้าไปในนั้นด้วยและตอนนี้คนเริ่มน้อยลงแล้ว ท้ายที่สุดแล้วที่นี่ก็กำหนดอายุ ไม่มีผู้ใดรู้ว่ามันเป็นเพราะอาคมยับยั้งหรือตระกูลอีจงใจสร้างมันขึ้นมาเพื่อฝึกฝนรุ่นเยาว์ พวกเจ้ารอที่นี่หากอีกหนึ่งเดือนข้ายังไม่ออกมาก็จงกลับไปซะ เจียงอี้จัดการพูดคุยกับทหารรับจ้างสิบคนก่อนที่จะวิ่งไปด้านหน้าเงียบๆเขาไม่ได้เร็วมากและคอยปกปิดตัวเองเพราะกลัวว่าจะทำให้พวกคนด้านบนรับรู้ได้ ราชาอรหังเองก็อยู่บนนั้นด้วยเมื่อเจียงอี้กำลังจะเข้าไปในหุบเขา เจียงอี้ก็พบว่าอีฉานมองลงมาที่เขาลางๆและบินลงมาอย่างสง่างามเช่นกัน นางอยู่ไม่ไกลจากเขาและบินไปยังหุบเขาลึกนั้น เกิดอะไรขึ้น นางจำข้าได้หรือ ในขณะนั้นเองดวงจิตของเจียงอี้ก็สั่นสะท้าน แต่เขาก็ยังดูเฉยเมยและไม่หันกลับมามองอีฉาน ในทางตรงข้ามเหล่านายน้อยมากกว่าสิบคนที่อยู่ข้างๆเขานั้นพากันหันกลับไปมองด้วยความตื่นเต้น สามสิบสามกิโลเมตรสามกิโลเมตร สามร้อยเมตร เจียงอี้ถอนหายใจอย่างโล่งอกเมื่อเห็นประตูเคลื่อนย้ายที่ส่องแสงสีขาวอยู่ด้านหน้า อีฉานไม่ได้ทำอะไรแปลกๆนางเพียงแค่ตามเขามาเงียบๆส่วนราชาอรหังและคนอื่นๆก็ไม่ได้ปล่อยสัมผัสศักดิ์สิทธิ์มาที่เขาเช่นกันนะซากปรักหักพังสลายบาปจู่ๆเจียงอี้ก็หยุดลงและหักกลับมามองหน้ากากราชาพูดผีและพูดอย่างเย็นชาว่าแม่นางอีเจ้าตามข้ามาทำไม นายน้อยหลายคนแถวนั้นต่างก็ตกใจ มีผู้ใดกล้าคุยกับอีฉานเช่นนี้ด้วยหรือ เขาคิดว่าตัวเองเป็นใครกัน นี่เขามีศักดิ์ศรีหรือเปล่า อีฉานเองก็ตกตะลึงเช่นกันก่อนที่นางจะพูดว่า นายน้อยผู้นี้เราเคยเจอกันที่ไหนมาก่อนหรือไม่ ทำไมข้าถึงรู้สึกว่าเจ้าดูคุ้นเคย เจียงอี้หัวเราะอย่างเย็นชาและพูดว่า แม่นางอีฉานคำพูดของเจ้ามันค่อนข้างเป็นถ้อยคำที่น่าเบื่อหูนัก ข้าต้องขออภัยด้วย แต่ข้าไม่ได้สนใจผู้หญิง หลังจากพูดเช่นนั้น เจียงอี้ก็หันกลับไปและรีบไปยังประตูเคลื่อนย้าย ซึ่งปล่อยให้นายน้อยกว่าสิบคนรู้สึกราวกับฟ้าผ่าและอีฉานก็รู้สึกละอายมากจนนางแทบอยากจะมุดหลุมและซ่อนอยู่ในนั้นแล้ว
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ